หน่อยพี่บ
ยิ้มูน่ารักจุงแฟนไทยวา
ม
แกล้งดีกว่าหยิบมือถือมา ถ่ายหลายๆมุมไว้ก่อนนะ ยิ้มยิ้มหัวเราะ กดส่ง เจ็บ พีคเหยียบนอนตรงๆนิดนึง เออให้หน้าตรง ปูไม่ค่อยลงไป
บูมลงไปมากกว่านั้น
จมูกจะแตะสามสองพีค
อืม
ลืม
เดิน
โอเคคัดครับ
โอเค
เฮ้ยผ่าน
ปะ ยังไงต่อนะ
ชิ้นต่อไป
ยินดี
เอ็กซ่าเอ็กซ่าสะดุ้งไม่ได้เลย
ก็ต่อเลยที่เขาเข้ามาขอเบอร์ค่ะ ใช่แต่ว่าเปลี่ยนเป็นหญิงหนึ่งอย่างเดียว เป็นฉาก
ที่กินข้าว
ที่เข้ามาขอเบอร์อะอืม
แถวสามทับห้าที่มันคุยกันก่อนไหมครับ
ใช่
ฟิลพี
คุยก่อน ที่เป็นซีนห้าก่อนอร่อยไหมวะใช่ไหม
ฟ้าต้องมีเค้ก
ใช้ได้ชีสนุ่มมากใช่เอาเค้กมา
คุยกันที่นั่งที่เดิมเลยนะ
ใช่
พี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หน่องครับเป็นตีหนึ่ง
แต่ความจริงวันเนี้ยถ่ายลายจิกของคุณดีมากเลยขอบคุณนั้นอ่ะ ที่บ้าน
ที่บ้านถ่ายบ้านถ่ายบ้าน โบม โบม ขอมือถือหน่อย แบตหมดแล้วมั้งน่ะ
พี่แอนดี้
โอดปิดให้หน่อยก็ไม่ได้อะ
พี่แอนดี้จะยาวไปจนถึงผู้หญิง
ผู้หญิงหนึ่งสองเข้าเอ้ยเป็นผู้หญิงหนึ่งเข้าดูซีนห้าไปหมดเลยพี่นิวคะกิน
มาเลยไหมครับ
เอาให้หมดเลย
เสร็จยังคะไปเลยค่ะ ซีนห้านะคะอร่อยไหมวะใช้ได้ชีสนุ่ม
พี่หนึ่งพี่หน่อง คือชีวิต
อุ้ยวางวางวางเลยค่ะ
ชีวิตจะเดินเข้ามา
ไม่ใช่ชีวิตชีวิตไม่ใช่ชีวิต
ยินดียินดี
ไปยินดี
ให้ลุกเข้ามาคุยเลยไหม
ทำไมดูรูปผู้ชายนี่ <laughs> เขาดูรูปผู้ชายกันอยู่ค่ะผู้ชายคนนั้นคือใครคะคุณชอบพีเติ้ลเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้นะคุณชอบ คุณจะมาเป็นเรือผีกับเติ้ลไม่ได้นะฮะ Say hello วันอยู่
It's cover a great T V show that has six seasons.
นะฮะ วันนี้เรามาทำอะไรกันเราเราไม่บอกเนาะเป็นความลับพิเศษสุดๆ
สวัสดีครับกับเอ่อ ใช่มันเป็นความลับครับ คุณจะได้ติดตามทางสักทางหนึ่งครับ
แล้วเมื่อวานเป็นไงบ้างคะในดวงใจนิรันดร์
เมื่อวานนะครับ เราเปิดคอนเสิร์ตกันครับ
เปิดคอนเสิร์ตกันสนุกไหมฮะ
สนุกมาก วันนี้เขาก็ไปดูคอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ต
แต่คอนเสิร์ตอีกอันหนึ่ง
อวตาร อันนี้เราไม่ให้เห็นผมคุณค่ะเราให้เห็นครึ่งหน้าคุณสบายใจได้นี่เป็น เป็นอย่างเงี้ย
ตลก ไม่ทรงผมใหม่ก็หล่อดี
ใช่ กลับมาแล้ว เอ็กโซ เป็นไงบ้างฮะไม่ใช่ดิ
ห้ามเห็นนะครับพี่แอนดี้
G Dragon
ห้ามเห็นนะครับพี่แอนดี้
G Dragon มีไหมมีไหม G Dragon
ไปดูอวตารมาครับ ห้ามเห็นนะครับพี่แอนดี้แต่แม่ลงไปแล้ว
ดูทั้งสองวัน ดูทั้ง G Dragon และอวตาร
ไม่เป็นไร
เขาแอบดูรูปพี่เติ้ลอยู่นะสองคนเนี้ยเขาก็จะนัดพี่เติ้ลอีกคนหนึ่งเป็นสามคน
บอ เราไม่ได้ชอบแบบพี่เติ้ล
เออเราไม่รู้จักพี่เติ้ลพี่เติ้ลอย่ามาป้วนเปี้ยนกับสองคน ไม่ได้
สวัสดีครับ ขอ พูดอะไรกับกล้องหน่อยครับ
ครับห้ามเห็นหน้านะครับ
ได้ครับผมถ่ายแค่ครึ่งครึ่งหน้าล่างครับ
โอเคครับสุดยอดครับ
พูดกับกล้องหน่อยครับ
สบายดี สบายดี ทวีโชค
มันเปลี่ยนเป็นกล้องหน้ายังไงวะ เปลี่ยนได้ไหม
โลก
เปลี่ยนเป็นกล้องหน้า อ๋อ
ห้ามเห็น
เนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ต่ำกว่านั้นครับต่ำกว่านั้นครับ
ต่ำกว่านั้นครับ โอเคครับ
ต่ำกว่านั้นครับ
มึงต่ำอีกเหรอ
ต่ำกว่านั้นครับต่ำกว่านั้น
อ่า อย่างนี้เลยไหมล่ะ
ได้ครับ
ตอนนี้นะครับ
ไม่ได้ว่างสักวันนะคะ
นางจะไปงานมีตของนางเองเลยคริสติน่า
อ้าววันนี้มีมีตอีกแล้วเหรอ
จัดทุกวัน
จริงเหรอ ญาติผมเสียทรง
ก็อย่างน้อยนะคนแบบชอบมีตอะ
นี่เพื่อน
สวัสดีครับคุณแอดมิน
ไม่ใช่ กดเดี๋ยวนี้ ก่อนที่มันเป็นเหมือนเดิม พวกแกที่แสบจริงๆปุ๊บนี่มาแล้วฮะ ของจริง คิดถึงจังเลยคิดถึงก็ต้องมาหากันนะคริสติน่าดีว่า Precious Peak
สั่งกาแฟก่อนครับ
ใครสั่งกาแฟคะ
ไอซ์อเมริกัน
อเมริกาโน่ใครสั่งกาแฟ
ตอนนี้ไม่ได้เลย
อ่าใครสั่ง
แล้วเข้าไปแล้วทำไงอ่ะ มันไม่มีผลอะไรฮะ
ฮัลโหล
ครับผม
นี่เป็น เขานัดเดทกันสองคนค่ะคริสติน่าและวิทย์ ซ้อมไหมจ๊ะ
เอ็ม วี ดูได้เลยนะครับผม เอ็ม วี ไม่อยากมีความรักนะครับ
หุยเอ็มวี เฮ้ย เอ็ม วี มาแล้วสุด
จากพวกเรานะครับรอติดตาม แต่ก่อนอื่นนะครับตอนนี้ครับ ดูวนไปครับ
ๆ อี พี สิบ
ขอใครสักคนอ้าว
อ๋อใช่ใช่
ด้วยครับ
ไม่อยากมีความรักไหมล่ะเฮ้ยถ้าอยากมีความรัก
ไม่ก็ดูขอสักคนไปก่อนไงนี่ยังไม่ปล่อย
ไหนพี่บูมพี่บูมมาซ้อมกันไหมลูก กระเป๋าไหน นี่ไง กระเป๋าบูมเองเหรอ ที่รักนู่นไงมีคนเก็บไปเปล่ามีใครเก็บกระเป๋าบูมไปฮะ ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ที่ดูให้หน่อย
โทษนะคะแอดมิน
ยังไงคะ ไม่ได้ฮะ
เก่งต้อง